สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำทิพย์นะคะ ก็วันนี้นะคะทิพย์จะมาเห่อของที่อยู่ข้างหลังทิพย์ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีความฟินมากค่ะ ก็เลยอยากจะมาอัดวิดีโอเห่อของให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็ไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับกล่องแรกที่จะมาเห่อแบบขอเห่อแบบเห่อที่สุดต้องไปบูชาเลยนะคะ ก็เป็น กรีดบล็อกจากจีบันนั่นเองค่ะทิปได้มาสองกล่องนะคะ มาดูกล่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็ข้างในนะคะ ก็จะมีของสองชิ้นนะคะ อันนี้ป้าจีนบอกว่าป้าจีนเขียนให้เองเลยนะคะ ก็เป็น you are the spy girl แล้วก็จะมีการ์ดนะคะเป็นคำท้านะคะ ซึ่งทิปได้รับคำท้าแล้วใครอยากดูกระทู้นะคะ เดี๋ยวทิปจะขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะกล่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นกรีดบล็อกกล่องที่สองที่ทิปเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะในก็จะมีสำอางสองชิ้นเหมือนเดิมนะคะสำหรับสิ่งที่ทิปได้มานะคะ ก็จะเป็น ลิปนะคะลิปสติกก็จะมีอายไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะจาก Fairy Dog ค่ะ ขอขอบคุณจีบันมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ทิปนะคะ เพราะว่าทิปดีใจมาก <laughs> ดีใจมากทุกครั้งที่จีบันส่งของมาให้นะคะ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรแบบนี้นะก็ นี่ค่ะรักมากขอบคุณนะคะ เรายังอยู่กันที่บ้านแห่งแรกของทิปนะคะ ก็คือจีบันนะคะไป Meet and Greet นะคะ ก็ได้เจอกับสาวๆ blogger มากมายเลย แล้วก็มีแต่คนสวยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกนะคะจากบ้านจีบันจะมีหลายสิ่งมากเลยนะคะ เป็น ตัวการ์ตูนที่อยู่ในจีบันนะคะ ถ้าเกิดใครเล่นก็จะรู้ว่ามีตัวการ์ตูนสาวขี้เห่อสาว how to แม่เจ้าแม่ beauty check blah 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 นะคะเราก็ได้เจ้ากระเป๋า mini bag นะคะจากจีบันแล้วก็มีน้องฟริงเป็นสายการ์ดนะคะ มานะคะก็จะเป็น Bausch Sun Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นสเปรย์ฉีดหน้านะคะ ที่มีผสมกันแดดด้วยนะคะ ก็จะเป็นถุง mini bag ค่ะ ก็จะมีตัวแรกนะคะเป็น New Formula ค่ะ ต่อมานะคะเป็นยาทาเล็บได้มาสามสีค่ะ มีสามชิ้นนะคะจาก Essence ก็อย่างสุดท้ายนะคะคอนวีนะคะ หนึ่งพัน บาท จะมี ลบเครื่องสำอางนะคะจาก ไอ คิว เท็น ก็ไว้สำหรับพกพาแบบเวลาออกเดินทางแบบนี้แค่พกอันนี้นะคะ ไม่ต้องพกพวก remover นะคะ ก็สามารถเช็ดได้ ต่อมานะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็น cleansing water ค่ะ แล้วก็ wash gel นะคะ Pure Skin Mineral ค่ะก็ที่ทิปได้นะคะก็จะมีสี่ตัวนั่นเองค่ะ ก็ มีแป้งนะคะ แล้วก็มี blush on นะคะ ซึ่งได้มา สาม สีนั่นเองนะคะ เราจะมาเปิดถุงจาก Clarins กันนะคะ ก็ทิปได้ไปงาน V-Shape ก็คือจะลดความอิ่มบวมของน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้นะ ก็เฮ้ยทำแล้วมันแบบมันลดจริงๆอะสำหรับคนที่แบบต้องการความเร่งรีบนะคะ แค่ สิบ นาทีก็สามารถลดลงไปได้ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูทิป Hangover Makeup นะคะ ก็จะรู้ว่าทิปใช้ contour แล้วก็ไฮไลท์จาก Cezanne นั่นเอง เข้าไปดูในคลิปวิดีโอ Hangover Makeup นะคะ เราก็จะรู้ว่าสองตัวนี้มันเป็นยังไง สุดท้ายนะคะก็จะเป็นของ Sensio คืนนะคะ ก็จะสามารถช่วยซ่อมแซมผิวหน้านะคะ ให้หน้าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นริ้วรอยลดลงอะไรแบบนี้นะคะ อยากจะมาลองใช้ไปทีละตัวทีละตัวนะคะเราก็จะมาบอกว่าเฮ้ยมันโอเคหรือว่ามัน work ยังไงยังไงก็สามารถเข้าไปตามได้ที่ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็มี Snow Hydra นะคะ เป็น essence นะคะ ไว้สำหรับบำรุงผิวมือแล้วก็ผิวกายนะคะ ซึ่งทิปชอบกลิ่นมากๆอะแล้วก็มาถึงกล่องสุดท้ายกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องสีชมพูน่ารัก อันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่กำลังจะมาเปิดที่ประเทศไทยนะคะ คือเขาเนี่ยจะ ชิปปิ้งส่งของมาจากประเทศเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ เราก็สามารถนั่งอยู่บ้านแล้วก็นั่งช็อปของจากเกาหลีโดยที่เราไม่ต้องไปเกาหลีเองเลยได้นะคะ ก็จะมี free shipping ค่ะ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ แล้วก็ ราคานี้อยากจะบอกว่า มันถูกมากอะบอกก่อนว่าเขาเนี่ยจะให้มา สองพัน แต้มนะคะ ก็คือ สองพัน บาท ให้ช็อปอะไรในนั้นก็ได้ค่ะแบบ ภูมิใจมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทิปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นมาร์คหน้านะคะ เป็นผู้หญิงที่คลั่งไคล้ในการมาร์คหน้านะคะ ซึ่งเราไปเจอนี้นะคะเป็น Super Tiger ค่ะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจสิวเซียนนะคะจาก Innisfree ค่ะ ก็ช่วงนี้เขากำลังฮิตแบบใช้สามขั้นตอนใช่ปะเราก็จะมาลองดูว่ามันโอเคป่ะเซรั่มน้ำตบนะคะ ก็คือจากมิชชานะคะ คือทิปก็อ่านรีวิวค่อนข้างเยอะนะ เราก็แบบ อยากได้มาครอบครองอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งได้มาแล้วค่ะนี้ เขาบอกว่ามันเป็นแฝดจากป้าเจี๊ยบนะคะ ก็คือ เอส เค ทู นะ ต่อมานะคะ ใครๆก็ต้องพูดถึง ใครๆก็ใช้นะคะ ก็คือ Innisfree ค่ะ เป็นเซรั่ม เป็นเซรั่ม Green Tea Seed ค่ะที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น เขาแถมมาให้ มันคือ มาสก์ดำนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะช้อปปิ้งของจากเกาหลีนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ในที่สุดนะคะเราก็มา end of the video ได้แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ส่งของมาให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทิปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปคุยกันต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ Instagram Twitter Snapchat เล่นหมดเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้ว ไปกันนะแก บ๊ายบาย